สวัสดีจ้าเพื่อนๆ รู้ไหมเพื่อนๆ รู้ไหมว่าประโยชน์อันนี้มันทำอะไรได้ เห็นไหมสวยงามมากๆเลยมีประโยชน์มากๆเลยนะจ้าว่านหางจระเข้นะคะ ว่านหางจระเข้เอาไว้ทาผิวเอาไว้ทาผิว เอาไว้ทำครีม เอาไว้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ มีประโยชน์มากมายแล้วก็สามารถทานได้ด้วยนะคะ ต้องปอกเปลือกออกแล้วก็ทานได้ด้วยนะเพื่อนๆ นี่คือต้นว่านหางจระเข้นะ สรรพคุณมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ สรรพคุณของว่านหางจระเข้นะคะ มีสรรพคุณเยอะแยะมากมาย แล้วอันนี้ก็ต้นชานะคะ เอาไว้ทำชา ทำชาดื่มเวลาเราเป็นหวัด เป็นหวัดน่ะทำชาดื่มแล้วหายเลยนะคะ นี่ค่ะ เนาะตุ๊กก็พามาดูสวนเล็กๆ อันนี้ก็ฟืนนะคะ เก็บฟืนไว้แล้วเนาะ เก็บฟืนไว้แล้วหน้าหนาวนะคะ ต้นไม้ก็สวย อันนี้เวลาเขามีดอกเขาจะมีดอกเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูเขาจะขึ้นมาเลยเนาะแล้วตุ๊กก็มีต้นไม้ของตุ๊กนี่เห็นไหมสวยงามมาก สวยงามมาก แล้วก็มีอะไรนี่ เพื่อนๆเห็นไหมว่าตัวอะไร ตัวอะไร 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 เธอมาทำอะไรที่นี่ มาทำอะไรที่นี่จ๋าเห็นไหมมีกับเขาด้วย อันนี้ก็ต้นกุหลาบ มันเหมือนกุหลาบหินไหมเนี่ย เหมือนไหม เหมือนเนาะ ได้อะสวยมาก อันนี้ก็สวย สีสันแบบโอ้โห สุดยอดล้ำค่ามาก นี่ เมื่อกี้น้องไอซ์เขาบอกว่าทานได้พี่ตุ๊กเคี้ยวไปอันหนึ่งป๊าด <laughs> พรุ่งนี้จะตื่นไหมล่ะอันนี้ก็สวยนะคะ นี่ สวยมาก อันนี้คือจะตากแดดตากฝนได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอะไรที่สวยมากๆเลยอะนี่ค่ะ นี่คือสวนหลังบ้านนะพี่น้อง หลังบ้านตุ๊กจะไม่ค่อยได้มา เพราะว่าน้องหมาเด้อจ้าตุ๊กจะมีน้องหมาแบบอยู่หลังบ้านเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายดอกจ้ะ แต่วันนี้มาถ่ายให้ดูก็คือยังไม่ได้ส่งคลิปเลยจ้ะ ยังไม่ได้ส่งคลิป ก็เลยมาทำคลิปถ่ายดอกไม้ดอกไอให้ดูเนาะ นี่แหละ อันนี้ก็ถ้าเราอยากจะปลูกเด้อพี่น้อง เด็ดไปแค่อันเดียวอันนี้ นี่ เด็ดไปแค่อันเดียวอันนี้ก็สามารถเอาไปปักชำได้แล้วเด้อจ้ะ นี่ ปักชำ เขาก็จะงอกขึ้นมา สุดยอดมาก ดีมาก นี่ สวยงาม วิวก็สวย ฝนกำลังจะตกนะเนี่ย ตรงนู้น ตุ๊กไปเก็บเห็ดตรงนู้นเด้อ เก็บเห็ดตรงนู้น ไปเก็บเห็ด อากาศกำลังแบบสุดยอดเลย หนาว หนาวใจสั่นเลย โอเค เนาะ อันนี้ก็ต้นเมนทอลนะคะ เผ็ดเผ็ด รสชาติเขาก็จะเผ็ดเผ็ด แบบเผ็ดเผ็ด แล้วก็เย็นเย็น เผ็ดเผ็ดเย็นเย็น อันนี้ก็จะเอาไว้ไปทำพิซซ่า พิซซ่าอร่อยมาก เดี๋ยวเอาไปอีกกิ่งหนึ่งดีกว่า เด็ดไปอีกกิ่งหนึ่ง เอาไว้ไปทำพิซซ่า แล้วก็ทำอะไรดีเนาะ ทำน้ำมะเขือเทศเด้อจ้ะ ใส่น้ำมะเขือเทศก็อร่อย ใส่น้ำมะเขือเทศก็อร่อยเด้อจ้ะ เอาไปจักกิ่งสองกิ่งนี่แหละ นี่ อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะจ๊ะ สตรอเบอรี่ของตุ๊กแล้วเด้อ นี่จ้า เสียงระฆังตีแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ถ้ามีอะไรก็ติเตือนมาก็ได้ติเตือนได้เด้อ ขอบคุณนะจ๊ะที่ชมคลิปของตุ๊กเนาะ นี่ก็ต้นมะนาว ต้นมะนาวเพื่อนบ้าน เพื่อนสุดที่รักของตุ๊ก ดู อากาศดี อากาศสวยนะ ขอบคุณที่ชมคลิป ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันและกันเสมอมานะคะ จะหนาวแค่ไหน ลมพัดแรงแค่ไหน ก็มีคลิปให้ดูนะคะ ไม่ใช่แต่คลิปเก็บพริกเก็บผักนะคะ คลิปดอกไม้ก็มี ดอกไม้สวยๆ เห็นไหม สวยงามตามธรรมชาติ นะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะที่ชมคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้าไม่ชอบก็กดด่าไว้ข้างๆ กดด่าไว้ข้างล่างเลยค่ะ ด่าตักด่าตุ๊กมาเลยนะคะ ด่ามาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป